หนึ่ง สอง สาม เย้ สุดยอดอีหลี เชอรี่ สตรอเบอรี่ มา พี่น้องจ้าจวดจวดจวดเด้อจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า วันนี้หนึ่งฮักสองเฮา จะพามากินผลไม้ โอ้ย เดี๋ยวอย่างใช่ไหม อร่อย อร่อยเกิน เด้อเด้อพี่น้อง มี
เอาหนาไม่ไก่นะเธอ
อร่อย มื้อเย็น กินผลไม้แค่นี้ก็อิ่มละ อร่อย
<laughs> ลำแห้งจนตก โอ้พี่น้องอย่าอดใจบ่ได้เด้อจ้ะอยากกินน้ำเพิ่นแล้วล่ะ ขออย่ารวมเฟรม
มาโลดมาโลด
สตอจ้ะพี่น้องจ้า
อร่อย
เออ คือสมปะ
มาส้ม ลำ
ลำเลย มาต้องแรงพี่น้อง มาต้องแรงแล้วจ้ะนี่จ้ะ
มาต้องแรงที่ไหนบักเชอรี่
เอาเลยเอาเลย
มาต้องแรงที่ไหนมา บักเชอรี่ อันอย่างภาษาอย่างบักตองแรง
อีสานบ้านค่อย
บักตองแรง
คือตลาดพี่น้องแม่นบ่บ่เชื่อเนี่ย ใครเคยกินมาตองแรงเขาก็สิว่าคือกันเลย
บักเชอรี่
จ้ะ นี่เปรี้ยวนิดนึงนี่หวาน
แล้วสีมันคนละสีอ่ะ มันสีเข้มอ่ะ นี่มันสี เหมือนกับอันนี้สุกอันนี้ก็แบบว่าเหิมๆอ่ะ อ่ะค่อยกินก่อนค่อยอิ่มก่อน
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่เธอต้องการพยายาม
เนี่ย
ปาดเถอะ บึ๊บ
พี่น้องบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะเด้อ Thank you very much
เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ทริปหน้าได้ไง ทริปนี่คลิป
เหรอ เจอกันคลิปหน้านะคะ See you soon. Bye. Love you so much.
ว้าว